ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาซ่อมพัดลมนะครับ อาการก็คือ หมุนไม่มีแรงนะครับ ไม่มีแรงในที่นี้หมายถึงว่า มีความหมาย หลายอย่างนะครับ อย่างแรกนะคือไม่มีแรงเกิดจากแกนฝืดนะอันนี้แกนฝืดไหม อันนี้แกนไม่ฝืดนะครับ ถ้าหมุนเนี่ยมีระยะฟรีเยอะนะครับ แสดงว่า แกนไม่ฝืดก็คืออาการตัวนี้เราไม่ซ่อมครับ เราจะมาซ่อม สาเหตุอีกตัวหนึ่งก็คือ เกิดจาก C นะครับ เป็น C สตาร์ทนะครับเป็น C สตาร์ทค่าประมาณ 1.5 ไมโครฟาราดนะครับ 1.5 ถึง 2 ไมโครฟาราดนะครับมาแกะฝาหลังดูนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ด้านท้ายของมอเตอร์ หรือว่าอยู่ด้านใต้โครงนะครับ ตรงบริเวณสวิตช์เกียร์นะครับ อาการนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคล้ายๆกันหมดนะครับ แต่ว่า C Start นี่ก็เกิดจากของที่คุณภาพ มาจากโรงงานไม่ดีหรือว่าหมดอายุนะครับเพราะว่าผ่านการใช้งานมานานนะครับ ค่า C จาก 1.5 ไมโครอาจจะ ลดต่ำลงมาเหลือไม่ถึงไมโครก็ได้นะครับถ้ามีเครื่องมือวัดนะครับ ก็จะรู้นะครับ ตัวนี้ 2 ไมโครนะครับ2ไมโครฟาราดนะครับ ดูดีครับเป็น C สำหรับไว้สตาร์ทนะครับ แต่ถ้าตัวนี้ยืดก็จะมีผลต่อการหมุนของพัดลมนะครับ เราลองเปลี่ยน C ลองดูนะครับ C ตัวนี้ลองดู เอาตอนนี้ จากค่าทดลองเอา 1.5 ทดลองก่อนจะหมุนเร็วกว่าเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวตัดตัวนี้ออก เนี่ยเราจะตัดตัวนี้ออกนะครับแล้วแต่เทคนิคนะครับ บางคนก็บัดกรีออกนะครับแต่ว่า เพื่อรวดเร็วนะครับความรวดเร็วเราก็จะ ตัดออกแล้วต่อลองดูนะครับ และอีกอาการหนึ่งทำให้พัดลมหมุนช้านะครับ ก็คือ ตัวขดลวดนะครับ ของมอเตอร์นะครับ อาจจะมีการช็อตรอบนะครับ แต่ตัวนี้เราสังเกตง่ายๆนะครับ คือ เราจับที่แกนของมอเตอร์นี่จะร้อนนะครับจะร้อนแล้วก็จะกินกระแสกำลังวัตต์เยอะกว่าปกตินะครับ ครับตอนนี้ก็ใส่ C ค่าประมาณ 1.5 นะครับ จริงๆก็ต้องใส่สเปคเดิมนะครับก็คือ 2 ไมโครนะครับ แต่ตอนนี้ลองให้เพื่อนๆ FC ได้ดูนะครับว่ามันเกิดจาก C หรือไม่นะครับ เอาลองเปิดสวิตช์ดูกดเกียร์1ค่อยๆไล่เกียร์1เกียร์2เกียร์3ไปเรื่อยนะครับ จะดูว่าแตกต่างเยอะขนาดไหนนะครับ อันนี้เกียร์อะไร
หนึ่งครับผม
เกียร์1เราไม่ให้ใส่ดึงขึ้น เกียร์1รู้สึกว่าเร็วกว่าเดิมนะครับ แต่ก่อนยังเอื่อยๆเอาเกียร์2นี่ แรงขึ้นมาเห็นได้ชัดเจนนะครับ เกียร์3เห็นไหมครับเหมือนกับพัดลมปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ แรงเหมือนพัดลมปกติ โอ้เร็วด้วยนะครับ สรุปแล้วก็คือเป็นที่ C นะครับC ตัวนี้จะเป็น C AC นะครับไม่มีขั้วนะครับ เรามาดูค่านะครับ ค่าครับจาก2ไมโครนะครับตอนนี้มีเครื่องวัดนะครับเครื่องวัดอาจจะไม่ 100% นะครับมีวัด C ได้ 419.8 นาโนฟารัดนะครับ เห็นไหมครับค่า C นี่ลดลงเยอะนะครับ ก็จะประมาณ 0.419 ไมโครฟารัดนะครับถ้าแปลงเป็น ไมโครนะครับก็เป็น 0.4 นะครับ ค่าลดลงไปประมาณ 1.6 ไมโครฟารัดเลยนะครับนี่นะครับสาเหตุทำให้ พัดลมนี่หมุนช้าอ้าวลองกดอีกรอบนะครับ เกียร์3เลยเอาเกียร์3เลยนะครับแรงจากต้นคลิปเยอะเลยนะครับ พัดลมแรงนะครับ เดี๋ยวไปหา2ไมโครมาใส่ นี่อีกอาการหนึ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอาการแกนฝืดอะไรนี่เดี๋ยวช่างเอจะ มีเครื่องมาซ่อมนี่ก็จะทำให้เพื่อนๆ FC ได้ดูนะครับว่า วิธีการซ่อมวิธีการล้างแกนยังไงหรือว่าแกนนี่ มีการ สึกก่อนนะครับ จะเป็นยังไงนะครับดูคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามคลิปช่างเอทำได้ด้วยนะครับสวัสดีครับท่าน